ก่อนที่พวกเราจะเริ่มเล่นเกมนี้ ผมมีหนึ่งคำถาม คุณคนที่กำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้
ฮะพวกเราเหล่าเด็กน้อยเหรอพี่
ใช่แล้ว พวกนายน่ะมีศิลปะอยู่ในหัวใจบ้างไหม พวกนายน่ะชอบการวาดรูปหรือเปล่า
ไม่เลยครับพี่พวกผมถนัดแต่เล่นเกม
โอเคงั้นคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับมึงละไปเล่นเกมอื่นเถอะ และสิ่งที่ผมพูดตะกี้ผมล้อเล่นนะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าถึงจิตวิญญาณแห่งความเป็นศิลปะคุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ Drawings Attack นี่จะเป็นเกมสร้างสรรค์จินตนาการของเหล่าเด็กน้อยที่กำลังดูคลิปนี้คุณจะสามารถวาดตัวอะไรก็ได้และตัวที่คุณวาดออกมาจะมีชีวิตด้วยเกมนี้จึงเหมาะมากเลยนะครับสำหรับใครคนไหนที่มีเพื่อนในจินตนาการและคุณอยากจะทำให้เขานั้นมีชีวิตเพียงแค่คุณนั้น <laughs> ก็วาดเพื่อนในจินตนาการของคุณออกมาและเพื่อนในจินตนาการของคุณเขาก็จะมีชีวิตกายก่อนที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยผมอยากจะโชว์งานศิลปะของผมที่อยากจะทำให้ภาพนี้มีชีวิตขึ้นมานี่จะเป็นภาพวาดศิลปะครอบครัวแสนสุขของผมเองคุณผู้ชมคิดภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเกิด ภาพนี้มีชีวิตครับผมฉากต่อไปจะเป็นยังไงนะครับจริงๆผมน่าจะแบบแคปภาพนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปให้ AI นั้นเจนต่อ บางทีผมอาจจะได้หนังสั้นคุณธรรมเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ลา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  let's make a doodles โอเค make a doodles guys อย่างแรกให้เรานั้นวาด body ก่อนนะครับวาดหัวเหรอไม่ต้องวาดตัวก่อนโอเคโอเค อันนี้จะเป็นส่วนหัว กูกด skip เลยได้ไหม no one care คุณผู้ชมวาดส่วนตัว เอาละเดี๋ยวต่อไปเราจะวาดหัวคุณผู้ชมครับ ผมต้องวาดตัว doodle ออกมาวาดแขนแล้วก็วาดขา ว้าว นี่มันเพื่อนในจินตนาการของฉันเลยผมกด save ไว้ได้ไหม เอาล่ะเราจะทำการกด save ไว้ที่สล็อตแรกนะครับแล้วเราจะทำการ spawn เพื่อนในจินตนาการของเราออกมา spawn doodle as อะไรดีเป็นบอสดีไหมเจ้าหมอนี่ <laughs> คงไม่น่าจะเหมาะที่จะเป็นบอสนะครับ เอาเป็น attacker มาแล้วเพื่อนในจินตนาการของฉันว้าวโอ้พระเจ้าเขาดิ้นได้โอ้ดูนั่นดิเขา fight กันมันๆเลยนั่นตัวอะไรเนี่ยพ่อแม่ลูกกำลัง fight กับเราละ <laughs> เฮ้ยหยุดหยุดนะเฮ้ย พวกมึงไปตีกันทำไมเนี่ยหยุดหยุดทำลายเพื่อนในจินตนาการของฉันนะ stop นั่นแหละตายไปมึงสมน้ำหน้าโดนเพื่อนในจินตนาการกูลุมกระทืบตายเอาละอย่างนี้ผมจะต้องอัปเกรดเพื่อนในจินตนาการของฉัน เพิ่ม walk speed เยี่ยมมากกูไม่มีสักอย่างปัญหาคือคุณจะให้ผมมาตรงนี้ทำแมวอะไรในเมื่อถ้าเกิดคุณไม่ให้ถังสีผมแม้แต่ถังเดียวนะครับกูอัปเกรดอะไรไม่ได้ครับพี่เฮ้ย Where is เพื่อนในจินตนาการของผมหงุดหงิดเลยคุณผู้ชมเจ้าหมอเนี่ยมันชอบใช้ไอ้พ่อแม่ลูกไปไล่ทุบ <laughs> แบบตัวละครของคนอื่นแบบนี้ผมจะต้องวาดดาบเป็นของตัวเองแล้วมันจบแล้วเพื่อนผมจะทำการวาดดาบ ที่เรียกได้ว่าอันตรายมากๆคุณผู้ชมครับเจ้าหมอนั่นมันชอบทำร้ายเพื่อนในจินตนาการของกูซะเหลือเกินเอาล่ะ ส่วนหัวของดาบจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วก็มีตรงนี้ นะครับส่วน body นี่จะเป็นดาบสีแดง ดาบสีแดงสิจ้ามาใหม่นี่จะเป็นดาบสีแดง ดาบกำจัดปีศาจ <laughs> โอเคมองให้มันเป็นดาบแล้วกันพวกแกชอบรังแกฉันดีนัก ว่าดาบกูมาแล้วดาบปราบปีศาจ มันจบแล้วโอ้โหว้าว โอ้โหอะไรเนี่ยเขาว่ารถถังว่าเฮ้ยเจ๋งผมโจมตีได้ไหมโจมตีเลยโจมตีรถถังเลยมึงไม่ต้องเกิดมาจบแล้วรถถังมึงอ่ะโอ้โหดูดิดูเขาวาดรถถังคุณผู้ชมไม่ต้อง มันจบแล้วเพื่อนมันจบแล้ว เป็นไงล่ะกูได้ถังสีมาแล้วนายวาดตัวอะไรวาดบอสมาอย่างนั้นเหรอมาดูกูจะเป็นผู้กล้าโจมตีเองเฮ้ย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 คุณผู้หญิงคนนี้เขาวาดแบบเพื่อนในจินตนาการที่สามารถโจมตีเรานะครับเป็นผู้ช่วยบอสได้ด้วยว่ะ เจ๋งมากตายเลยเฮ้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 ยแป๊บนึงนะ เราสามารถไปยืมภาพคนอื่นได้เหรอ ภาพอะไรเนี่ยเฟอร์รี่เดี๋ยวมึงเจอลูกน้องกูเฟอร์รี่บอส ผมจะให้เขานั้นเป็น attacker ดีไหมหรือว่าให้เป็นสัตว์เลี้ยงของผมเฮ้ยผมจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นเฟอร์รี่ว่ะเอาละมึงจบแล้ว กูอะมีเฟอร์รี่อยู่ในหัวใจ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> เฟอร์รี่แบบ 2D เอ้ยดีว่ะดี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 เฟอร์รี่จัดการมัน จัดการมันเฟอร์รี่ เฟอร์รี่จัดการ ไม่จัดการเลยสักอย่างนะครับมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบตามเรามาได้อย่างเดียวอ่ะ Oh my god สัตว์เลี้ยงในโปเกมอน แบบนี้ต้องให้มันแปลงร่างเป็น Attacker นะครับผม spawn ดูโดมาก่อน มาละมาแต่หางโอเคคราวนี้มาทั้งตัวแล้ว <laughs> แม่งกูไปแท็บรูปคนอื่นมาเพราะว่าความสามารถกูนั้นมีน้อยเกินเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งผมชอบมากนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการวาดดาบอันใหม่ของผมก่อนดาบพิฆาตมรณา เว้ โอเคโอเคผมล้อเล่นผมล้อเล่นคือมันอดใจไม่ไหวจริงๆ <laughs> มันอดใจไม่ไหวจริงๆว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปแบบหาดูดาบเท่ๆก่อนโอเคนี่จะเป็นแบบดาบสุดเท่ที่ผมนั้นจะวาดให้มันเหมือนที่สุดโอ้พระเจ้านี่มันเหมือนกันเด้เลยคุณเบลครับอย่าลืมที่จะเปิดรูปเทียบกันด้วยว่าผมนั้นวาดเหมือนแค่ไหนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว โปเกมอนกูตาย บ้าเอ้ยแก ฆ่าโปเกมอนกูใช่ไหมหายไม่ต้องให้มึงฆ่าโปเกมอนกูมึงฆ่าเพื่อนในจินตนาการตัวเดียวที่กูมีแล้วกูจะฆ่ามึง มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่แกน่ะแพ้แล้ว บัดซบที่สุด ฮะ อะไรอ่ะ เราสามารถเปลี่ยน world skin ได้เหรอ Doodle Valley โอ้โห เฮ้ย เกมดี เกมดีมากเลย แต่ผมขออนุญาตอัปเกรดนะครับ ตัว Doodle ของผมก่อน สิ่งที่ผมจำเป็นเลยนะครับ ในเกมนี้คือคุณจำเป็นที่ต้องมีถังสีเยอะๆเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะทำการเติมสัก125 Robux เพื่อเป็นการปลดล็อกถังสี แล้วเราก็จะอัปเกรด Attacker Damage ของเรา อัปเกรดตัว Attacker เลือดนะครับ แล้วก็อัพตัวธนู โอ้โห ของเกมนี้ถือว่าแพงใช้ได้เลยนะเนี่ย เพิ่มบอส เออ นี่ไง เพิ่ม true damage โอเค โอเค เพิ่ม damage ให้กับดาบของเรา เพิ่มให้เรานั้นวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เพิ่ม damage เพิ่ม damage โอเค เอาประมาณนี้ก่อน เฮ้ย รถถังของเขาแม่งโคตรเจ๋งเลยอะคุณผู้ชม เจ๋งว่ะ ความคิดของเราเด็กน้อย ส่วนอันนี้เป็นก้อนขี้ของผมเองคุณผู้ชม ก้อนขี้เลือด 200 นะครับ แต่คุณอย่าดูถูก นี่เป็นก้อนขี้ที่เรียกได้ว่าถูกอัปเกรดมาแล้ว เห็นไหมเป็นไงโจมตีอย่าง easy เลยโดนก้อนขี้กูโจมตีเป็นไง เสียใจด้วยนะ กลัวเป็นก้อนขี้ที่อัปเกรดแล้วเจ้าพวกหนุ่มน้อย เฮ้ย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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูแล้วมันไม่น่าไหว ดาบกูอยู่ไหนวะ อย่าบอกว่าผมไม่ได้ save ดาบเอาไว้กอดแต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว ก้อนขี้ผมสามารถเอาชนะได้เว้ย เพราะว่านี่เป็นก้อนขี้ที่ถูกอัปเกรด เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมได้ไหมเนี่ย ดูดิ ก้อนขี้กูแม่งโดนลุมว่ะ สมน้ำหน้า โดนขี้กูตีตายไปดิ แม่งเอ้ย <gasps> Courage เอาล่ะมันจบแล้วเพื่อน ผมจะให้ Courage เป็นอะไรดี เป็น prop เหรอ หรือว่าเป็นหมวกไม่เอา เป็น Attack เป็นแบบ Ranger นะครับ เป็นธนูระยะไกล ผมนี่โคตร respect คนที่มันแบบวาดสวยๆเลยนะครับ อาจารย์โกโปร มี blue แล้วก็มี red อีกแค่นิดเดียว กูจะใช้มุราสกิได้แล้วเอาล่ะ ผมจะทำการโจมตีให้เขานั้นเป็นบอส คุณผู้ชมครับ อาจารย์โกโปรกูมาละ เรียบร้อย มุราสกิ โอเค เอ้า ไหนว่ามุราสกิกู เฮ้ย ออกมาได้แล้วเว้ย เฮ้ย โอ้พระเจ้า ขอบคุณนะเพื่อน แต่ว่ากูนั้นเพิ่งไปย้อยภาพวาดคนอื่นมา อาจารย์โกโปมาแล้วตีเลยแบบนี้ เจอกู blue กับ red นะครับ เดี๋ยวเจอมุราสกิกูเป็นยังไงล่ะ เลือดเขามีเท่าไหร่วะ มี 900 guys look at that โดนตีไปดิ โดนตีดิ คิดเหรอว่าจะสามารถเอาชนะผมได้ บอกเลยไม่มีวัน เฮ้ย เออ ตายเลย กลายเป็นซากศพเลย อาจารย์สู้ๆ ผมเชื่อว่าอาจารย์นั้นจะเป็นตัวที่จะสามารถฟาร์มกระป๋องสีให้กับผมได้นะครับ เรียบร้อย ตาย เออ บอกเลยอาจารย์กูแบบ go on rampage นะครับ ใครคนไหนที่แบบ spawn ตัวแปลกๆมา มึงเจออาจารย์กูเก็บหมดอะเฮ้ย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 อาจารย์ อาจารย์โจมตีมันดิ มึงยืนรับ damage อะไรวะเนี่ย ดูดิแม่งแบบโคตรแมนยืนรับ damage ไอเวนอาจารย์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิฟ้าโอ้ยแม่งโดนปลายักษ์แย่ละบอส versus บอส และดูเหมือนว่ากลัวมันจะเป็นฝ่ายแพ้คุณผู้ชมโดนปลายักษ์เล่นงานอ่ะ แม่งเอ้ย เรียบร้อยอาจารย์โกโจกูตาย นะครับโดนบอสปลาตีตายจบละเจอบอสตัวใหม่กูบอสนักเก็ต นักเก็ตแมนเฟสนี่จะเป็นผลงาน masterpiece ของผมคุณผู้ชมผมต้องกด save เอาไว้เลยนะครับผลงาน <laughs> ระดับ masterpiece มึงเจอกูไอ้ปลายักษ์ปลายักษ์มึงเจอนักเก็ตกูไอ้นักเก็ต นั่นมันต้อง <laughs> เฮ้ยคุณเบลเซนเซอร์ <laughs> คุณเบลเซนเซอร์ไหม เขาวาดสิ่งแปลกปลอม oh my god ผมหันให้คุณดูไม่ได้จริงๆเว้ย นะครับผมหันให้คุณดู <laughs> เขาวาด โอโลเขาวาดในสิ่งที่ผมอยากจะวาดมาทั้งชีวิตแต่ผมวาดไม่ได้นะครับและมันออกใน YouTube ไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผมไม่สามารถเล่นในเซิร์ฟเวอร์นั้นได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณเบลอาจจะต้องเซ็นเซอร์ทั้งคลิปนี่มันน่าเครียดแค้นจริงๆเอาละเจ้านักเก็ตไก่ของฉัน ได้เวลาแล้วที่นายจะได้ถูกเกิดออกมาอีกครั้งในฐานะบอสนะครับเอาละมันได้เวลาที่ผมจะวาด Sword of Darkness ดาบแห่งความมืดมิดนี่จะเป็นอาวุธประจำตัวของผมเอาละอัปเกรดบอส damage เพราะว่าผม rely on บอสหนักมากนะครับ ประมาณนี้เอ้ยนัดเก็ตไก่จัดการมัน นัดเก็ต กูบอกจัดการไม่เป็นไรงั้นกูจัดการเอง <laughs> ทำ damage เรียบร้อยคุณเจ้าหมอนี่ขับรถด้วย
Wow.
ทำเป็นเล่นไปทำ damage เนี่ยผมโคตรเกลียดเลยไอตัวบอสของผมแม่งยืนรับ damage แบบแมนๆนะครับยืนรับ damage แบบแมนๆตายแบบแมนๆดูดิ นี่อะไรเนี่ยเหล่าปีศาจร้ายในจินตนาการของดอลส์ <laughs> โอเคถือว่าความคิดสร้างสรรค์เลยเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแค่เล่นให้ดูเฉยๆเป็นเกมที่ดีมากๆผมคิดว่าคุณเบลน่าจะชอบเกมนี้มากสำหรับใครคนไหนที่แบบ love การวาดรูปนะครับก็มาลองเล่นเกมนี้ดูสนุกสนุกสนุกมากจริงถ้าเกิดคุณนะครับอยากจะทำให้เพื่อนในจินตนาการของคุณมีชีวิตจริงแล้วเราก็โอ้พระเจ้าเกมนี้ยิ่งเหมาะใหญ่เลย